สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Mitsubishi Galant Royal ปี 1991 ทะเบียน 2 สศ1211 กรุงเทพมหานครนะครับ คันนี้รถตัวถังสวยนะครับ มีผุมีพองบ้างตามอายุนะครับ โดยรวมรถยังสวยดีนะครับ สีพอใช้ได้ครับ ไม่สวยมาก มีโดนแดดเลียบ้างนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ อย่างฝาท้ายนะครับ ที่ว่าไม่สวย มีโดนแดดเลียนะครับ อาจจะพอมองเห็นอยู่นะครับ ประมาณนี้ครับ แต่ชิ้นตรงเสาหลังตรงนี้ยังอยู่นะครับ เป็นพลาสติกหายากนะครับ ปกติได้รถมามันจะไม่อยู่แล้วนะครับ เดินชมดูรอบคันนะครับ โดยรวมรถทรงดีเลยครับ พาไปดูด้านในนะครับ ด้านในสวยนะครับ คันนี้เป็นกำมะหยี่เดิมสีแดงนะครับ ภายในรถถือว่าดีเลยครับ คอนโซลเดิมพวงมาลัยเดิมนะครับ พวกชุด control ตรง หลังพวงมาลัยใช้ได้หมดนะครับ เบาะเป็นกำมะหยี่เดิมแบบนี้เลยนะครับ พาไปชมด้านหลังครับ เบาะหลังก็เดิมนะครับ พวกพรมปูพื้นเดิมทุกชิ้นเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผ้าหลังคาเดิมนะครับ ไฟติดด้วยนะครับ เวลาเปิดประตูไฟก็ยังติดอยู่นะครับ ติดเครื่องให้ดูนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 4G63 ด้วยครับ น้ำมันล้วนนะครับ ทดสอบขับมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ ถึงนครราชสีมานะครับ ปกติดีครับ ประมาณ 200 โลครับ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องครับ กระจังหน้าสวยเลยนะครับ 4G63 ครับ แรงๆเลยครับ แอร์เย็นหนาวเลยครับคันนี้ ระบบความร้อนปกตินะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ภาษีเพิ่งขาดเมื่อ 9 พฤษภาคม 64 นะครับ พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าด้วยครับคันนี้ ไฟส่องแผนที่ตรงนี้ใช้ได้นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ไฟ ในเก๋งตรงนี้ใช้ได้นะครับ โดยรวมใช้งานได้ครบเลยครับ ไฟข้างในยังติดอยู่นะครับ เป็นสีส้มนะครับ ชุด control ตรงนี้แปลกนะครับ เป็นเอกลักษณ์รุ่นนี้เลย อันนี้คือไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะครับ อันนี้ก็คือไฟกระพริบนะฮะ แล้วก็อันนี้คือเปิดไฟหน้านะครับ เปิดไฟหน้าครับ ปัดน้ำฝนครับจะอยู่ตรงนี้ ปัดน้ำฝนครับ แล้วเวลาปัดน้ำฝนจะแอบลงไปใต้ฝากระโปรงด้วยครับ แอร์เปิดตรงนี้นะครับ พวกชุด control จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ สามารถปรับพวงมาลัยโยกขึ้นลงได้นะครับ ตามถนัดเลยครับ แบบนี้นะครับ ชุด control ก็จะไปทั้งแผงนะครับ ถือว่าเก๋ดีครับรุ่นนี้ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 5 เกียร์นะครับ เดี๋ยวไปลองขับขี่กันดูครับ พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้านะครับ สะดวกเลยครับ ใช้งานได้ดีครับ รถทำความเร็วได้ดีเลยนะครับ มี 5 เกียร์นะครับ ทดสอบขับกลับมาจากจังหวัดสุรินทร์ปกติเลยนะครับ เดินทางไกลสบายครับ เอาไปใช้คุ้มค่าแน่นอนครับ เอาไปสะสมก็ไม่ผิดหวังนะครับ รถคันนี้ภายในเดิมนะครับ กำมะหยี่เดิม คอนโซลเดิม พวงมาลัยเดิม สายเดิม เก็บไม่ผิดหวังครับคันนี้ แต่ดังนะครับ ตอนนี้ไมล์อยู่ที่100จะ120แล้วนะครับ เข้าโค้งได้ดีครับเกาะถนนดีครับ มีตัวกะระยะที่ฝากระโปรงหน้า ตรงด้านหน้านะครับ ถือว่าออกแบบมาได้ดีเลยนะครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับ รถยนต์ Mitsubishi คันนี้ Galant Royal สวยๆหาไม่ค่อยเจอบ่อยๆนะครับ นานๆจะเจอสักทีนะครับ เบรกดีนะครับ เดี๋ยวจะลองเบรกแล้วกลับรถยูเทิร์นให้ดูนะครับ มือเดียวยูเทิร์นได้สบายเลยนะครับ ถึงรถจะทรงใหญ่แต่พวงมาลัย power ทำให้การควบคุมรถง่ายดีครับ คันนี้ได้ดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับ อัตราเร่งดีนะครับ